มาดูข่าวใหญ่ต่อเนื่องนะครับเกี่ยวเรื่องของคำพิพากษายกฟ้องนายเดวิด ชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่ตกเป็นข่าวนะครับคือทำร้ายร่างกาย หมอปลายนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะคุณเดชานะ
ค่ะ
ที่เป็นข่าวใหญ่เมื่อวานนี้นะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวเราพยายามสอบถามนะครับคุณหมอแต่คุณหมอไม่ให้สัมภาษณ์อะไร แต่คุณพ่อพูดแทนนะครับคุณพ่อบอกว่าจะมีการพิจารณาอุทธรณ์นะครับแต่วันนี้เราจะมาดูเรื่องของสรุปนะครับเหตุผลของศาลแขวงภูเก็ตนะครับที่ยกฟ้องนายเดวิดนะที่ถูกกล่าวหาว่าเตะคุณหมอทานดาวจันดำหรือหมอปลาย
อืม เนี่ย
ซึ่งเป็นโจทย์นะครับนะแล้วก็มีการฟ้องคดีคือ2สำนวนนะครับตามภาพที่ปรากฏอยู่ตรงนี้เอาภาพแรกนี่นะที่บอกว่านะครับทำร้ายร่างกายเตะนะครับทำให้เกิดอันตรายแก่สภาพจิตใจขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายด้วย รวมทั้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบอกว่านะเจ็บนะครับแล้วก็เข้าโรงพยาบาลด้วยมีหลักฐานอะไรยังไงบ้างเอาประเด็นแรกซะก่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำร้ายร่างกายนะครับจนบาดแผลฟกช้ำบริเวณส่วนบนนะครับซึ่งศาลก็ได้มีการพิจารณานะครับว่าไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับก็ขอให้ลงโทษด้วยนะซึ่งศาลยกฟ้องนะครับยกประโยชน์ความสงสัยให้กับจำเลยส่วนที่บอกว่าเกิดอาการทางจิตนะครับหรือความเศร้าเสียใจนั้นก็นะครับได้มีการพิพากษาสรุปบอกว่านี่นะขณะที่คุณหมอนั่งอยู่2คนเมื่อสักครู่นี้คุณสุการสุขเชื้อนะครับที่สุขเกื้อครับที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกันก็ย่อมทราบดีนะครับว่าอยู่ตรงนั้นแต่ฝรั่งนะครับพอไปทำร้ายร่างกายนะครับก็คือว่าอยู่บน บันไดอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมครับ2คนนั่งอยู่บริเวณนั้นถ้าสมมติว่าทำร้ายร่างกายจริงเตะจริงนะครับก็คือว่าเท้าไปไม่ถึงมาอย่างนั้นนะก็จึงว่ามีเหตุผลอันสมควรรวมทั้งนะครับเรื่องของการเจตนาทำร้ายร่างกายนั้นก็ไม่มีหลักฐานชัดเจนนะครับเพราะว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับที่เป็น
อืม
พยานด้วยนั่นก็คือว่าคุณสุการสุขเกื้อนั้นก็ยังให้การนะครับไม่ยืนยันข้อเท็จจริงในการถูกทำร้ายร่างกายก็อันเป็นข้อพิรุธให้น่าสงสัยนะครับเพราะฉะนั้นก็จึงมีการยกฟ้องไปอันนี้เป็นเรื่องของข้อสรุปครับ แต่เรื่องของฝรั่งเดวิดนะครับหลายคนก็ตั้งคำถามอยู่เหมือนกันอ้าวคนนี้นะครับก็ถูกเนี่ยนะตั้งแต่ตม.ตั้งแต่ผู้ว่าภูเก็ตนะครับทำหนังสือออกมาแล้วก็คือว่าผิดพรบนะเรื่องของนะครับความมั่นคงนี่นะเป็นบุคคลที่อันตรายนะครับก็คือว่าให้ออกจากประเทศไทยก็คือว่าถอนวีซ่าครับข่าวสารแจ้งออกมาแล้วนะครับบอกว่าผู้ว่าภูเก็ตนั้นได้มีการทำหนังสือถึง
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วนะครับ ทางมหาดไทยนะครับก็มีการยกคำร้องนั่นก็หมายความว่า
อืม
นายคนนี้ต้องออกไปนะครับแต่นายคนนี้นะครับก็ร้องอุทธรณ์อยู่นี่นะเพราะฉะนั้นเขายังมีสิทธิ์ที่จะเดินทางมาประเทศไทยอยู่ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าฝรั่งเดวิดอยู่ที่ไหนเหมือนกันครับ
ค่ะ คือคดีนี้คุณสุวิทย์จริงๆเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมายสักเท่าไหร่แต่คนไทยหลายคนก็สงสัยจังเลยว่า
ครับ ครับ
ถอนฟ้องได้ยังไงแล้วเรื่องนี้ทำไมหลักฐานมันอ่อนขนาดนั้นทั้งที่ก็เห็นว่าฝรั่งเนี่ยก็ถือกล้องอยู่แล้วหมอก็โอ๊ยเหมือนโดนเตะเพื่อนก็นั่งอยู่ก็โอ๊ยแล้วก็วิ่งหนีนะคะแถมยังโดนภรรยาฝรั่งด่าเสียหายแถมยังบอกว่ารู้จักกับตำรวจสนิทกันมันเป็นสาเหตุแบบนี้หรือเปล่าทำไมเรื่องนี้คดีมันถึงไม่ไปถึงไหนแล้วสุดท้ายจบด้วยการยกฟ้องนะคะเรื่องนี้ทนายนิด้าซึ่งเป็นทนายที่มีความรู้ก็วิเคราะห์เอาไว้แบบนี้ค่ะลองมาอ่านดูอันนี้คือเรื่องของข้อกฎหมายในมุมมองของนักกฎหมายนะคะเขาบอกว่าก็นั่งเล่นอยู่ตรงบันไดรู้สึกเหมือนถูกเตะข้างหลัง
ทำไม ครับ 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 โอ
ตรง้นี้แหละคุณสุวิทย์หลายคนบอกว่าอ้าวก็เขาถูกเตะเขาก็ต้องรู้สึกว่าถูกเตะอยู่ข้างหลังแต่รู้สึกเหมือนแต่ไม่รู้ว่าโดนเตะจริงหรือเปล่าอันนี้ค่ะมันทำให้ตีความได้หลายอย่างตามภาษากฎหมายเขาบอกว่าตอนฟังว่า
ครับ ครับ
คุณหมอกับเพื่อนทั้งสองท่านที่เป็นฝ่ายที่เป็นโจทยื่นฟ้องเนี่ยนะคะบอกว่าไม่ได้เห็นว่าเดวิดเตะเพราะว่านั่งหันหลังอยู่รู้สึกเหมือนว่าโดนเตะประเด็นนี้
ครับ อ๋อ
ทางด้านทนายก็บอกว่าเมื่อโจทย์ไม่เห็นเพียงแค่คาดเดาแล้วรู้สึกไปเองว่าเหมือนโดนเตะเพื่อนก็ไม่เห็นเหมือนกันนะก็ไม่รู้จะทำยังไงทางกฎหมายวิเคราะห์หรือสันนิษฐานไปเองว่าเป็นการคาดเดาคุณสุวิทย์คือมันอ่อนตั้งแต่ตรงนั้นแล้วเป็นการสันนิษฐานไม่ยืนยันข้อเท็จจริงเพราะคุณหมอเองคุณหมอไปก็ยังพูดว่าน่าจะมีคนมาเตะแหละคือเดวิดน่าจะเตะหมอ
ครับ ว่า ครับ อ๋อ ครับ
คำว่าน่าจะในทางกฎหมายก็เท่ากับการสันนิษฐานอีกเพราะฉะนั้นถ้าเทียบว่ามีพยานเห็นเดวิดเตะหมอไหม
ครับ
ไม่มีเลยค่ะเพื่อนหมอไม่เห็นนี่นะก็เลยบอกว่ารู้สึกเหมือนจะเตะตัวหมอเองก็ไม่เห็น
อ๋อครับ
ก็เลยไม่สามารถจะยืนยันได้ว่าเดวิดเตะส่วนเดวิดบอกว่าก็ล้มใส่ไงพอล้มใส่
ลื่น
ลื่นเข่าไปโดนเท้าไปโดนเลยเจ็บอ้าวถ้าอย่างนั้นหมอบอกว่ารู้สึกเจ็บเหมือนโดนเตะแต่เดวิดบอกว่าไม่ใช่อันนั้นน่ะล้ม
ครับ
ก็เป็นหลักฐานที่มันอ่อนในตัวของมันเองหรือเปล่านะคะอันนี้
อ๋อ อ๋อครับ
ทางด้านของทนายท่านก็วิเคราะห์มาอย่างนี้ค่ะเพราะว่าถ้าไม่เห็นเท่ากับหมอกับเดวิดเสมอกัน 1-1ก็คือว่าหมอว่าเดวิดเตะเดวิดบอกไม่ได้เตะ
ครับ
1-1 เสมอกันแล้วเพื่อนล่ะเพื่อนบอกว่าไม่เห็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเท่ากับว่า
ครับ
1-1 เท่ากันเนื่องจากว่าไม่มีใครเห็นเลยหลักฐานอ่อนเลยยกประโยชน์ให้จำเลยนะคุณสุวิทย์
อ๋อ อ๋อครับ
ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย3โมง